แก้วนะครับก็จับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดียามมื้อเช้า
ก็บังคับสารพัดมีนะครับคุณเมเพ่น
มื้อนี้เราก็มาทำบุญเนาะค่ะอยู่ที่บ้าน
ผู้
เรานะคะ
เคียวหมากโอ้ยผมก็อ่านมาแต่ผู้แล้วนี่นะครับนะครับคุณเมโยเป็นน้ำหวานนะครับสำหรับโรงท่านมื้อนี้นะครับขอขอบคุณ
ทางจังหวัดบ้านเราก็เอิ้น ตักบาตรสายวัฒนธรรมเนาะ มีคนหลายหลาย เบิ่ง บรรยากาศภูเขาเพิ่น
นะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพโรงท่านนะครับ
ถ่ายไว้ทางบรรยากาศ ตอนนี้นะคะพระสงฆ์กำลังจะ
มองหันผมได้ยินข่าว
มา
วันที่ 22
จะมี ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิมานั่งล้อมนะคะ
ผมก็เรื่องว่า ผมได้ยินข่าวมานะครับ
บรรยากาศ
ว่าทางวัดบัดสังเกียวคนที่จัดสังฆทานมาสั่นนะครับ ผมได้ยินข่าว เอาที่โอกาสประชาสัมพันธ์นะครับสังฆทานนะครับ วัดสร้างแก้วพร้อมทั้งชาวบ้านนะครับสร้างแก้วน้องหวาพรสวรรค์รวมกับพ่อแม่พี่น้อง ทุกหมู่บ้านนี่แหละตำบลใกล้เคียงตำบลขอน้อยนะครับ วันที่22นะครับ22กันยายน2567นี้นะครับ22เด้อสังฆทานนะครับสังฆทานว่าแม่นตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมนำนะครับเป็นสังฆทานเพราะว่าตักบาตรนั้นเอาแล้วนะครับรอบนี้เป็นสังฆทานเดี๋ยวหนังสือจะออกทางเตลโมเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับเวลาสังฆทานก็คงจะเป็น 4-5 โมงพุ่นละนะครับ แจ้งนะครับผู้ที่อยากเป็นโรงทานเด้อนะครับไปให้หลายนะครับ <laughs> ในบัตรของที่อื่นหลาย ผู้ที่เป็นโรงทานต่างๆนะครับเป็นเจ้าภาพโรงทานไปรวมกันทั้งวัดต่างแก้วนะครับโรงทานยังกระสร้างบตีนะครับ <laughs> นะครับทางพระคุณเจ้า วัด ต่างแก้วนะครับรวมกับ ชาวบ้านนะครับตามหมู่บ้านเพิ่นจะเอาบุญสังฆทานนะครับในวันที่22กันยายนนะครับขอเชิญชวนพอออกไม่ออกนะครับไปให้หลายนะครับ ไปให้หลายกว่านี้ก็ได้ <laughs> พระคุณเจ้าว่านะครับเอานะครับประชาสัมพันธ์ให้นะครับวัดจางแก้วนะครับ22กำหนดการทำบุญตักบาตร ของวัดไทรทองครั้งต่อไปวันที่19นะครับก็ใกล้ๆกันนะครับวันที่19บุญหลายแน่นะครับบุญหลายแน่ก็ ขออภัยพี่น้องนำนะครับที่ได้ทำบุญรวมกันหลายๆก็บ่เป็นหยังนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมื้อนี้พระคุณเจ้ากันหลายองค์นำกันนะครับ เอานะครับอีก เรื่องหนึ่งนะครับสังฆทานคือกันนะครับเป็นของนะครับทางตำบลคำป้องนะครับโดยท่านผู้ใหญ่สำลีสายพันธุ์นะครับรวมกับวัดชาวบ้านนะครับจัดสังฆทานขึ้นขอประชาสัมพันธ์ ไว้ณที่นี้ให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบและก็เข้าร่วมนำนะครับในวันที่8นะครับวันที่8กันยาที่จะฮอดนี่นะครับที่วัดโนนแคนนะครับวัดบ้านโนนแคนตำบลคำป่องนะครับอำเภอสำโรงเฮานี่ละนะครับ พี่น้องหูจักกันดีก็คือบันเวอร์นี่ละนะครับง่ายๆ คุยรถคือเลียนเร็วที่ระวังในเด้อที่ส้นพระเด้ <laughs> นะครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็เดินทางมาหอดทางด้านตะวันออกมาหอดหันมันที่เป็นสองแถวนะครับผมโมโหว่าพระคุณเจ้าที่ไปแถวใดหรือเปล่าเนี่ย เดาใจพระคุณเจ้าเอานะครับ <laughs> สิไปเครื่องกลางบ่หรือสิไปสองแถวเลยเอ้ยหรือสิไปกลางบ่ มีแนวกลับอยู่บ่ ผมบอกบ่ถือ โอ้ที่โค้งมาทางนี้นี่เป็นดังอยู่ทางพุ่นมันสิได้ใจรุ่นเดี๋ยวบาทมันสิใจก่อน <laughs> นะครับเอาบ่เป็นอย่างค่อยๆช้าๆใจเย็นๆใส่บาตรนั่นห้ามจมนะครับขออธิษฐานเอาอย่าจมอย่าจมให้ผู้อยู่เฮือนอย่าจมให้ลูกอย่าจมให้หลานอธิษฐานเอานะครับกันเลือตุน <laughs> แต่ละบาท กำลังดีใจบาทปฏิวัติงามึงลูกกูจะเป็นบอกอย่างปฏิวัติอย่าว่านะครับอย่าว่า ตอนนี้เอาไว้สักก่อน แบบอยังเฮือนเรียนขักปฏิวัติเด้นะครับมันเป็นมาล่องแจก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ม่วนอยู่
นะครับสำหรับใส่บาตรแล้วก็ รอ ตามข่าวตามข้าวทั้งในศาลากินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อนเด้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นบินรับบิณฑบาตนี่บ่ทันเคิงได้ครับ อย่างสองแถวอยู่ฝั่งนี้จักสิได้ใส่ตอนใดที่ยืดไปใส่ทั้งนั้นเพิ่นก็บ่กล้ายืดไปแซง
เนี่ย
<laughs> นะครับ ขวบบับให้เน้นหน่อยผู้สุดท้ายใช่แล้วเนาะ นะก็เมื่อนี้นะครับก็ขอบคุณทั้งผู้นำนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ผู้ซอยอบตแพทย์สารวัตรนะครับที่ได้มาร่วมแล้วก็ได้นำ พอออกไม่ออกนำผ้าพอออกไม่ออกนะครับ มาร่วมนะครับใน การทำบุญตักบาตรความถวายสังฆทานของวัดคำสว่างนะครับจัดขึ้นในวันนี้ หลีกทางรถเด้อครับ ผู้สุกรถ มันธรรมดาเด้อครับถ้าคนที่สุกนำเพิ่นบ่ให้บายเด้ อย่าใกล้เพิ่นว่านะครับน่า <laughs> ผมว่า พาก็สิขี่บ่ขาด เอาบ่เป็นหยังเราเฮ็ดให้คนสุขนำซื่อๆนะครับ
บอกแล้วเยอะเมียเพิ่นว่าหลายหลาย
ใหม่ของใหญ่กว่านี้เรายังไงได้นะครับ ชื่อเล่นว่าจีชื่อเขาโรงเรียนจังมันชื่อหยังนะครับ เด็กชายจีบจักตะกี้นะครับ ผู้ที่จะร่วมต่อยอดนะครับเสียบได้บ่เลยไหม โอ้ มันบ่ถือทาง นะครับผู้ที่อยากร่วมทำบุญนะครับต่อยอดในการทำบุญนะครับก็ขอเชิญนะครับทั้งโต๊ะกองด้วยการทั้งด้านหน้าศาลาหลังพระใหญ่นะครับ พระตากฝนนะครับ พระคุณเจ้าเพิ่นก็เริ่มแล้วละเลี้ยวเห็นแล้วปฏิท่าสีอยู่จักเขาแล้วนี่นะครับเตรียมไว้เด้อไม่ออกคนค่ำพอออกคนค่ำนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเห็นพระ เดี๋ยวเพิ่นสิท่าสีเดี๋ยวเพิ่นสิขอบริจาคน้ำดอกนะครับผู้ที่เป็น
ว่าแต่บ่หลาย
ศรัทธาใหญ่อยู่นะครับ
ยังก่อนนะเดี๋ยว
เฮ็ดมนต์บกขึ้นปกแล้วก็เฮ็ด
เอาเราบ่เคยมา
โอ้ยังอีกหลายขั้นตอนนะครับ พี่น้องร่วม ไปทางไหนเนาะใส่เร็วก่อนหรือบ่เนาะกันเนาะ
นี่ละจังเบาดี
นับเลยซื้อเลขแล้ว
ตกเป็นตนาเถอะเนาะ บุมีเงินไปเรียกเลย
ของอันนี้นก
เอามาเบิ่งมันเป็นอะไร นะครับ
จากก็บอกไปเนาะเจ๊จอกเอ้ย เขาจะว่าคนละพัน
เอาโอ้กำลังกี่ตามหาผู้ใหญ่หมู่ที่ผ่าแสดงว่าครบนะครับ หมู่ที่ผ่ามาวัดแสดงว่าครบ บอกคือเห็นแล้วนะครับทางผู้นำ เอาสวัสดีครับเนี่ยนะครับสวีดองท่าน บันหน้าดีนะครับวันนี้หลายตำบลนะครับ วันนี้หลายตำบลมานำกันโดยที่เป็นทางปากน้องแว่งคนละตำบลน้
นี่ค่ะเขาเรียกว่าตักบาตรสายวัฒนธรรมต่างจังหวัด
องกุ้งนะครับตำบลขามป้อมตำบลโคกสว่างขอหน่อยแล้วก็ตำบลที่มาจากไกลคนนั้นก็มีนะครับ นากระแซงนั่งอยู่นี่เลยไม่ได้โอ้ยตำบลนากระแซงก็มาจากบ้านได้ยาย โอ้พี่น้องบันเตยข้าประจำนะครับพี่น้องทั้งตำบลนากระแซง พี่น้องบันเตยน่าดีไปมาหาสู่กันว่าจะมีงานนะครับว่าที่เป็นงานยังงานหน่อยงานใหญ่ ทำวัดซื่อๆหรือว่าอีหยังต่างๆนะครับก็เดินทางมีส่วนร่วมน้ำกันนะครับสมโภชต่างๆนะครับพี่น้องทางบันเตยบัน หลายบ้านนะครับที่เดินทางมาร่วมมือนี้นะครับทาง ผู้นำคำสว่างนะครับก็ รวมกันก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวัดคำสว่างมื้อนี้นะครับ
อันนี้เขาเรียกตักบาตรสายวัฒนธรรมเด้อพ่อแม่ FC
อย่าลืมด้วยล่ะครับวันที่22ผมได้ข่าวมาเลย
วันนี้เจแอนก็ได้มีโอกาสมาทำบุญใส่บาตรนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพ
<laughs> ผมได้ข่าวมานะครับวันที่22ปฏิเหตุสังฆทานอยู่เด้นะครับวัดสางแก้วนะครับผู้ใดจะเป็นโรงท่านนะครับผู้ใดจะเป็นโรงท่านบ่ตีนะครับบ่ตีว่าโรงนั้นโรงนี้บ่รับเบิดนะครับมื้อนั้น <laughs> บ่ตี <laughs> นะครับ บ่ตีไปจะเป็นเจ้าภาพโรงท่านมื้อนั้นนะครับในวันที่22นะครับก็บอกข่าวเราพี่เราน้องไว้นำมื้อนี้นำนะครับเดี๋ยว ใน ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ทาง ผู้นำแต่ละหมู่เพิ่นแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับถ้าได้เป็นหนังสือแจ้ง